Know your numbers ท่านทราบระดับความดันโลหิตของท่านหรือไม่
หมอคะ ตัวเลขนี้เค้าดูยังไงคะ
ความดันโลหิตจะมีสองค่าคือ ค่าตัวบนคือหัวใจบีบตัวไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่าตัวล่างคือหัวใจคลายตัวไม่ควรเกิน แปดสิบ ถ้าค่าความดันโลหิตตัวบนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ และตัวล่างมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ แสดงว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ของหนูไม่ถึงร้อยสี่สิบ น่าจะไม่เป็นอะไรมากใช่มั้ยคะ
รู้หรือเปล่าว่าโรคความดันโลหิตสูงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประชากรทั่วโลกเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งภาวะความดันโลหิตสูงจะไม่มีสัญญาณเตือนหรืออาการแสดงให้เห็น มันจึงมักถูกเรียกว่าฆาตกรเงียบ
แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเป็นโรคนี้กันคะ
สาเหตุส่วนใหญ่มาจากปัจจัยการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไป เช่น การไม่ชอบออกกำลังกาย การกินติดหวาน เค็ม มัน มากเกินไป การดื่มสุรา และการสูบบุหรี่ ของหนูเนี่ย ตัวบนเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวล่างเกิน แปดสิบ ก็จะจัดอยู่ในภาวะเสี่ยงครับ
เอ๊ะ แล้วหนูควรทำยังไงดีคะ
เราสามารถป้องกันตัวจากโรคความดันโลหิตสูงได้ง่ายๆ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและปฏิบัติดังนี้ ควบคุมน้ำหนักตัวให้ดัชนีมวลกายหรือค่า บี เอ็ม ไอ ไม่เกิน ยี่สิบสาม รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดสูบบุหรี่และงดดื่มสุรา พักผ่อนให้เพียงพอและทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ ควรรับการตรวจความดันโลหิตสูงเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ถ้าปฏิบัติได้แบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวโรคความดันโลหิตสูงอีกต่อไป หมอขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ